จะมาซ่อม เปลี่ยนลูกปืนล้อ เปลี่ยนล้อรถเข็น ล้อรถเข็นเขาพี่น้อง คู่หนึ่งลูกปืน เดี๋ยวเราก็จะนำไปประกอบของเรา อัดตามเข้านี้เลย เรียบร้อย เปลี่ยนง่ายๆพี่น้องง่ายๆเปลี่ยนลูกปืนล้อ ซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้เพื่อนๆ เปลี่ยนเอง อย่างเราก็แกะเนาะ แกะ แต่ปัญหาเวลาเราไปประกอบเนาะ ต้องใส่ด้านนี้เข้าในนะ ด้านนี้เข้าใน ทางนี้มันจะอยู่ข้างนอกป้องกันฝุ่น เวลาฝุ่นมันเข้านะ เราจะต้องเอาด้านนี้ออกนอก ฝุ่นจะได้ไม่เข้า นะครับ เวลานั้นเราก็อัดจาระบีให้นั่นก่อน
ล้ออะไรตอนนี้
ล้อรถเข็น
ล้อรถเข็น
ครับ ล้อรถเข็น
ลูกปืนเติมลูกปืน
เปลี่ยนลูกปืนใหม่ จาระบีให้เต็ม ก่อนเราจะประกอบ เวลาเราประกอบว่าทำไมถึงข้างหนึ่งจะเป็นอย่างนี้เวลาเราจะไว้อัดจาระบีนะ เห็นไหม กดเวลาอัดจาระบีต้องใช้นิ้วกด จาระบีมันจะได้เข้า เพื่อน เนี่ยป้องกันอัด นานๆก็มาอัดครั้งหนึ่งพี่น้อง ไปใช้ให้เลยตำเลยมันก็เรียบร้อย มันใช้นิ้วเรานะกด อย่างนี้เฮ้ยโอ้ยเสียยี่ห้อหมดเลย นิ้วนี้กด
ใครขูดกับใคร
เนาะ
ขูดกับไอ้นี่ใช่ไหม
กด กดให้มันเข้า กดให้จาระบีเข้า อัดให้มันแน่นทุกตัวเลยให้มันเต็มอ่ะ ถ้าไม่กดมันจะไม่เข้านะเพื่อ ต้องใช้นิ้วกด กดจาระบี ให้มันเข้าไปในลูกปืนเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเวลา
สรุปยังเท่าไหร่
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่
บอกเขาแล้ว
พอรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
740ทั้งหมดอ่ะคู่หนึ่ง
ถ้าซื้อใหม่
ก็นี่ไง
ไม่ถ้าซื้อรถใหม่
โอ้ ซื้อใหม่ก็ 3,000 กว่า
นั่นแหละ
ก็นี่เปลี่ยนนี้ก็จบแล้วรถเขายังดีอยู่
ก็นั่นแหละก็ถามว่าถ้าซื้อใหม่เท่าไหร่ก็บอกว่า 2,000 3,000 นี่แหละ
3,000 กว่า
ถ้าซ่อมก็อยู่ประมาณ500
บอกเจ๊แล้ว
ประมาณนี้ เปลี่ยนหรือเปล่า
ข้างละ 370 อ่ะ
คือเปลี่ยนตอนเย็น
ไม่รู้ตอนไหนก็ได้หอยว่าง ยังไม่ว่างไม่ใช่เหรอ เข็นให้เสร็จก่อนว่างเอามา เรียบร้อย
นี่คืออะไรลูกคำ
รูปประคำ
นี่คืออะไร
รูปประคำ
ลูกคำลูกคำเหรอ
ปลุกเสกปลุกเสกแล้ว
เหรอ โอ้
เนี่ยของดี ไม่งั้นเขาไม่มีใครเอามาซ่อมทำไม่มีของดีแบบเนี้ย เนี่ยลูกปืนรถเข็นอีก
เหรอ
เอาหมดทุกเรื่อง
เก่งว่ะ
เนี่
เก่งจุงจริงเลยอ่ะ
ยลูกปืนรถเข็นเห็นไหม
เออ
700 กว่าแล้วเนี่ยคู่เนี่ย
คู่นี้เหรอ
คู่นี้740ถ้าซื้อใหม่ทั้งคันก็เดี๋ยวนี้มัน
โอ้
3,000 กว่า ทั้งคันเลยนะ เหล็กอย่างดีนะถ้าราคาธรรมดาก็
เก่งเก่งเก่ง
1,300 1,400
เก่งจุงเก่งจริง
เก่งเก่งไหม รอด้วยเนาะ
เยี่ยมไอ้นี่ใครให้มาวะไอ้เนี่ย
รอด้วยใช่ไหม
มาม่าคอนอเนี่ย
ไหน
มาม่าคอนอเนี่ย
เสียแล้ว
เสียแล้วเหรอ
มันเสียก็เอามา
เสียก็เอามาทำอะไร
พอเอามาใครอยากเอาไปกินก็เอาไปกิน
เสียแล้วใครจะกิน
อืม
ใครจะกินก็กินไป
เอาไปกินดูดิ
ไม่
หมดอายุเฉยๆ
หมดอายุวันที่เดือน8ที่24
ไม่กี่วันเองเนาะ
เอ้ยเป็นเดือนแล้ว
รู้ก็แค่เป็นเดือนอ่ะ
เดือน8 8 9 10 11 12
แค่เป็นเดือนจะเป็นไรมัน
12ใช่ไหมแล้วก็
ยังไม่ถึงปีเลย
<laughs> 10เอ้ยจะถึงปีแล้ว12แล้วไอ้นี่ก็เดือน เมษาไอ้เมือนมีนาแล้วมกรากุมภามีนาเมษา
อืม
10 เดือนปีหนึ่งพอดีเลยปีหนึ่งเออปีหนึ่งพอดี
เหรอ อืม
1 ปีพอดี แหมจะแจกให้ทีนะแจกก่อนหมดอายุไม่ได้เลย
เขาเอามาให้
อย่าไปกินนะ
ฮะ
อย่าไปกิน เอาไว้ให้นกกินนะมันเป็น
อ๋อที่ แม่ไปนู่นแม่ ไม่ต้องมองหน้าเราอุ้มเฉยๆแค่อุ้มยังมองหน้า อยากเล่นเหรอ โอ้ยอยากมีลูกหน่อยจังเลยว่ะ อยากมีเด็กหน่อยเพิ่มอีกคนนึงต้องหาเมียเพิ่มอีกคนนึง เดี๋ยวก่อนยายจัดทองก่อนเดี๋ยวก่อนยายจัดทองก่อน เออเดี๋ยวยายจัดทองก่อน มาเลย จะพาโยลงมาคุมมาไป เมียเราตีเราอยู่หมด เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวประกอบ
เรียกแก๊ปมาดีกว่า
อย่าเดินตาม อย่าเดินตาม อย่าเดินตาม
โอ้ป๋าซื้อรถใหม่เหรอ
ซื้อรถให้รัก นะ
ฮะ
ซื้อรถให้ยักษ์ แต่เรามันทำงานหนัก เลยซื้อให้มัน คือใจเราสบาย
ไว้ซื้ออะไรเรา
เอาคืนด้วย ล้อด้วย ใช้ได้หมดเลย รถซิ่ง เฮ้ย เอาอันเก่าไม่เอานะ ที่เหลือแหวนน่ะ เอาแหวนมาใส่ใหญ่ คนไม่รู้ ไม่รู้นี่ เอาแหวนมาอย่างนี้มาใส่ วิ่งได้ บาง ใหญ่ คนคืนมันวิ่งด้วยใช่ไหมล่ะ ต้องไปวิ่งแปะจริงๆ จริงมันรถของแท้ ขาย จริงมันมีสลัก มันไม่มีสลัก
จำได้ไหม ไปไหน